สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลินค่ะ
มา มา มาเดี๋ยวหนูจะไปโรงเรียนเลยนะคะ ก็เลยน้องก็มาส่งเลย
ค่ะ โอ้โห น้องมาส่งนะคะบ๊ายบายโอ้
เอ๊ะ
อันไหนก่อนไปโรงเรียนทำยังไงคะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไปไปบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกัน
จุ๊บน้องหรือยัง
บ๊ายบาย โอ้
จุ๊บน้องก่อน
บ๊ายบาย
เออพี่
ขอจุ๊บน้องหน่อยค่ะยาย
เอาจุ๊บน้องหน่อยค่ะ จุ๊บละจุ๊บน้อง
เจ
ไปแล้วขึ้นรถเลยค่ะ
บอกพี่บอกน้องก่อนเดี๋ยวพี่พี่มาตอนเย็น
บ๊ายบายก่อน พี่มาตอนเย็นนะคะ
อาเกียวมาส่งพี่เหรอครับผมไปขึ้นรถค่ะ
ไปขึ้นรถเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยเสียงเสียงไม่บายแล้ว
เสียง
เปิดอันนี้ฟังเอง
ค่ะ วันนี้เราไปโรงเรียนนะคะ ผู้ไปส่งก็เจ๊ต้องเหมือนเดิมค่ะ กับคุณป้านะคะ
เอา แม่บอกว่าอีนุงจะมารับ
อีลุงเจ็บท้องเดี๋ยวตอนเย็นอีลุงไปรับนะคะ
ไม่เป็นสองอ่ะ
อีลุงเจ็บท้องขี้แตก อีลุงขี้แตกปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปโรงเรียนก่อนนะคะส่วนน้องเกี่ยวกับมาส่งที่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ